สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่ วัดสัมพันธวงศ์ นะครับนี่วันนี้เรามา ไหว้สักการะ นะครับกราบคุณแม่บุญเรือนกัน นะที่วัดสัมพันธวงศ์นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ วัดเลยนะปัจจุบัน นะมาตรงนี้ก็จะเป็นศาล เซียนแปะ ลงสี เป็น ศาลนะครับ ศาลาเซียนแปะลงสีนะตรงนี้ ก็เดี๋ยวพารับชมบรรยากาศ ภายในวัดกัน นี่กองทุน วัตถุมงคล คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม อยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวเราพาทุกท่านเข้าไปชมกัน ทางวัดก็กำลังมี นะ การบูรณะนะ โอ้อันนี้สวยมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชมบริเวณด้านบนกันนะจุดบูชาวัตถุมงคล ของทางวัดนะครับ นี่อยู่บนศาลานะ ที่กำลังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ ตอนนี้ก็มี สั่งจองวัตถุมงคล นี่นะครับ บูรณะพระอุโบสถ วัดสัมพันธวงศ์นะ วัตถุประสงค์ก็เพื่อ ร่วมบูรณะ พระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์ ส่วนบูชาวัตถุมงคลอยู่ด้านในนี่ก็เป็น จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน นะครับ นี่เข้ามายังบริเวณด้านในนี้ก็ เป็น โถงอย่างกว้างเลย นะ
วงศ์ได้มีโอกาสมอบของมงคลสักการะเป็นรูปเหมือนรูปเคารพเป็นปูชนียวัตถุรูปคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมโดยภายในได้บรรจุมวลสารศักดิ์สิทธิ์เป็นทรายเสกพลอยเสกทรายที่นับไม่ถ้วนก็ขอให้อานิสงส์
ก็เป็นพระประธานบริเวณด้านในนะครับ
จงน้อมนำปัญญาอันเป็นอเนก
สวยงามมาก
มาสู่ชีวิตและขอให้เกิดทรัพย์
ตรงนี้ก็จะมี หลวงปู่แหวนนะยืน
แม่และบารมีพระรัตนตรัย
นี่ รูปเหมือนหลวงปู่แหวน
ประสบความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ
ส่วนจุดบูชาวัตถุมงคลจะอยู่ทางด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดหนึ่งว่าจะ มีรุ่นอะไรบ้าง
บูชานะคะร่วมบุญนะคะ888 บาทจะได้คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมค่ะรูปนี้องค์นี้นะคะอันนี้เลยไปบูชาที่บ้านให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ888 บาท
นี่รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมขนาด7นิ้ว 5,999 เป็นแบบ เนื้อทองเหลืองปิดทอง ลมดำก็มี 3,499 ขนาดเล็ก 2,999 ถ้าปิดทอง 4,999 ขนาดใหญ่ก็มีนะ 9,999 นี่ 9,999 ปิดทอง อันนี้ลมดำ 5,999
บรรยายครับผมวันนี้ผมจะมาเชิญชวนประชาสัมพันธ์อีกแห่งหนึ่งที่ดีมากๆซึ่งคือการ
นี่ก็เป็น แปะลงสี เป็นล็อกเก็ต
888 บาททำบุญจิตศรัทธาทุกท่านจะได้ รูปลักษณ์ของคุณย่า
แล้วก็เป็นรูป บริจาค
อาจารย์โก้โชว์ให้ดูภายในจะมีการ
ทุนการศึกษา 499
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ามีความเข้มขลัง
ครูบาบุญชุ่ม
พลังงานดีๆมีบารมีของคุณย่าบุญเรือน
ชุดนี้ 199 นะครับ
จิตศรัทธาทุกท่านแน่นอนครับผม
นี่นะหลวงปู่ทวดนะย้อนยุค จัดสร้างสองเนื้อด้วยกันก็มีใบลานกับ เนื้อปูนแดง จะสร้างเนื้อละ 10,000 องค์ นะ199 บาท นี่ก็เป็นนี่พิธีปลุกเสก นะหลวงปู่เวิน หลวงปู่ศิลานะ
นามวัดหลวงเมืองระยองทองพิพัฒน์
ครับ
ก็คือวัดป่าประดู่คู่เขตขัน เดิมวัดป่าเลไลชื่อใช้กัน
นี่
สมัยนั้นป่าใหญ่ต้นไม้โต
พระลับ
พระพุทธรูปโบสถ์เก่าสร้างคราวก่อน
อันนี้ก็เป็นพรมเหนือดวงนะ
และพระนอนตะแคงซ้ายยันพุทโธ
พรมเหนือดวงวัดสัมพันธวงศ์ปี 67
นานฉนังชำรุดพระพุทโธ
ก็จะมีหลายๆหลากสีเลยนะครับ
พระสังโฆจีนไทยกราบไหว้กัน
มีแบบลงยามีแบบ
ปี
ทองแดงทองเหลืองนะครับ
2449 ก็บูรณะ
อันนี้ก็เป็นรายการนะรายการ
เป็นธุระสร้างโบสถ์ใหม่ให้แข่งขัน ป่าเลไลชื่อพ้องของสุพรรณ
ล็อกเก็ต ฉากเขียว นะครับล็อกเก็ต
ตั้งแต่นั้นใช้วัดป่าประดู่อี
นะฉากทองนี่
ก็เป็นวัดพัฒนามาต่อเนื่อง
เป็นคุณแม่บุญเรือนนะครับ
อยู่ในเมืองก้าวหน้าสง่าศรีพระนอนยาว 6 วาหลังคามีนับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วยจิตใจ
ด้านบนเป็นพระกิ่ง นะ นวโลหะนะครับ เป็นพระกิ่ง
ปี 2523 อารามนี้เป็นชั้นตรีอารามหลวงปวงชนไหว้โบสถ์วิหารนั้นสง่าอาอภัย
นี่พรมเหนือดวงนะครับ
คนมาไปร่มเย็นเป็นสุขเอ่ย
พระกิ่งชุดกรรมการสวยๆเลย
อาจารย์อำนาจลำแสงกวีเอกจังหวัดระยองและกวีระดับชาติครับ
นะพระกิ่งชุดกรรมการ นี่ โอ้สวยมากนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ
น่าจะได้ 3 เหรียญ อันนี้ก็
ท่านผู้ฟังวันนี้จะคุยถึงเรื่อง
เป็น พระพุทโธน้อยนะ
สุภาพสตรีที่ สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะครับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ว่าเรารู้จักกันนะครับ
เป็นเนื้อโลหะนะแล้วก็เนื้อผงก็มี นะ เนื้อผง
ท่านผู้ฟัง
299 ด้านล่างก็องค์เล็กลงมาหน่อยก็199
มี สุภาพสตรีท่านหนึ่งชื่อคุณรัตนา คุณรัตนานี่เป็นคนกรุงเทพ นะ มีคุณแม่ชื่อคุณลำไย คุณแม่ลำไยเนี่ยอายุ 78 ปีแล้วได้เกิดเหตุเมื่อ
1,499
3 ปีมาแล้วครับเหตุเหลือเชื่อเกิดกับท่าน
ชุดนี้ปีไหนพี่
ที่หลังบ้านของ
66 ใช่ไหม
แม่ลำไยเนี่ยมีจอมปลวกขนาดใหญ่มาก
ปี 66ด้านล่างนี่เป็นเนื้อเงินเหรอครับ
คนโบราณเขาเรียก
เนื้อเงิน
พญาปลวกหรือว่าปลวกฤาษี
อ๋อ
คุณแม่เนี่ยต้องการจะปลูกมะม่วง ก็เลยติดต่อคนข้างบ้านให้มารื้อจอมปลวก
อันนี้ 199
แต่ก็ไม่มีใครกล้าแตะเพราะกลัวจะเกิดเหตุอาเพศเพราะว่าใครๆก็กลัวจอมปลวกใหญ่ๆอย่างนั้น
ด้านบน 299นะ 999
คุณแม่ลำไยก็โมโหมากจะไปกลัวเกลออะไรก็เอาเท้าไปกระทืบจอมปลวกเพื่อต้องการจะให้คนทั่วไปเห็นว่า
999 นี่เนื้อนวะครับพี่หรือว่า องค์ดำๆครับ
ไม่มีอะไรในจอมปลวกว่าอย่าง
นาวาครับ
นวะใช่ไหม
นั้น ปรากฏว่าคืนนั้นเองขาทั้งสองของคุณแม่ลำไยก็มีอาการบวมแล้วก็เจ็บปวดมาก พวกลูกๆก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
ชุดนี้ 999 นะ
จากการตรวจอย่างละเอียดก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร
พระพุทโธน้อย
แต่ว่าตอนนั้นคุณแม่ลำไยเนี่ยขยับขาไม่ได้เลย
นำเลิกพิเศษ
กลายสภาพเป็นคนพิการ
เนื้อผสมผงพุทธคุณ
ต้องนั่งรถเข็นไปเลยทีนี้
สีขาวนวล
พวกลูกๆก็เชื่อว่าท่านคงจะโดนจอมปลวกลงโทษก็ทำพิธีขอขมา
อันนี้ก็ชุดของขวัญกรรมการพิเศษ เนื้อผสมผง
แต่อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้น
พุทธคุณสีขาวนวล
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ท่านเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะ
599 จัดสร้าง 3,000 ชุด
จากนั้นก็เริ่มนั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบ หากลูกคนไหนว่างจากงานก็จะพาแม่ไปไหว้พระตามวัดต่างๆโดยที่คุณแม่เดินไม่ได้หรอกคุณแม่ก็นั่งอยู่บนรถละ
นี่ก็ชุดกรรมการพิเศษ เนื้อผสมผงพุทธคุณสีขาว
ไปถึงหน้าโบสถ์ก็หันหน้าไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ก็ไปวัดโน้นวัดนี้เรื่อยมา
999 ชุดด้วยกัน บูชา 999
วันหนึ่งเพื่อนๆก็พาคุณแม่ลำไย ที่วัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัด
ชุดกรรมการต่อคดกรรมการ
ฝั่งธนบุรีนะครับ เข้าไปในวัดแล้วก็จอดรถเรียบร้อย
4องค์
คุณแม่ลำไยก็บอกว่าหิวน้ำอยากจะกินน้ำนะ
ชุดละ 3,999
คุณรัตนาลูกสาวก็เลยลงจากรถเดินไปซื้อที่ปากทางห่างจากรถประมาณสัก100 เมตร
นะครับ แล้วก็ อันนี้บูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
ใช้เวลาประมาณ 20 นาที
ราคา 1,499 จะสร้าง 199 ชุด
ซื้อน้ำเสร็จก็กลับมาที่รถ ปรากฏว่าพอมองเข้ามาในรถก็ต้องตกใจเพราะว่าแม่หายไปแล้ว อ้าวแม่หายยังไงคุณแม่เดินไม่ได้
นี่ชุดนำฤกษ์พิเศษ
เขาก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้น
เนื้อผสมผงพุทธคุณสีขาวนวล
ชาวบ้านชี้บอกว่าเห็นเดินไปทางกุฏิแม่ชีบุญเรือน
นะครับ ราคาบูชา 1,999
คุณรัตนาก็เลยรีบตามกันไปขึ้นไปบนกุฏิภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือคุณแม่ลำไยกำลังนั่งกราบรูปเหมือนแม่ชีบุญเรือน
อันนี้เป็น ขนาดหน้าตัก7 นิ้วนะ คุณแม่บุญเรือนเท่าไหร่อะครับบูชา
รัตนาก็อุทานออกมาว่าคุณแม่ คุณแม่เดินมาได้ยังไงอ่ะ
888
888 บาท
คุณแม่ลำไยเล่าว่าตอนที่คุณรัตนาลูกสาวเดินไปซื้อน้ำมีแม่ชีรูปหนึ่งเดินเข้ามาถามว่าคุณโยมอยากจะขึ้นไปบนกุฏิหรือเปล่า
นี่ 100,000 กองนะครับ
คุณแม่ลำไยก็บอกว่าอยากจะขึ้นจ้ะแต่ว่าฉันเดินไม่ได้
กองละ 888 บาทก็ได้
แม่ชีรูปนั้นก็ยิ้มให้แล้วก็พูดว่าถ้าอยากเดินก็ต้องเดินได้สิ
คุณแม่บุญ เรือนนะครับหน้าตัก 7 นิ้วนะ
พูดจบก็เอามือแตะที่ขาทั้งสองข้างของ แม่ลำไย คุณแม่ลำไยเล่าว่าความรู้สึกเวลานั้นเย็นวาบไปทั้งตัว พอลองขยับขาก็สามารถทำได้ก็เลยลองดูก็ทำได้เช่นเดียวกัน
ตรงนี้ก็เป็น
จากนั้นแม่ชีรูปนั้นก็เดินนำหน้าขึ้นกุฏิ
วัตถุมงคลหลวงปู่แหวน
คุณแม่ลำไยก็เดินตามไปอย่างช้าๆ
นะ ปี 16นี่ปี 16บูชา300 บาท
พอขึ้นไปบนกุฏิก็ไม่พบใคร เสร็จแล้วคุณรัตนาก็ชี้ไปที่รูปของแม่ชีบุญเรือนที่เป็นรูปใหญ่ตั้งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถามท่านว่าใช่แม่ชีท่านนี้หรือเปล่า
เป็นพิมพ์สมเด็จ
พอคุณแม่ลำไยเห็นก็บอกทันทีว่าใช่เท่านั้นละคุณรัตนาเนี่ยขนลุกเกลียวเกลียวรีบเข้าไปกราบขอบคุณแม่ชีบุญเรือนที่ได้สำแดงอภินิหารช่วยแม่ของเขาให้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
หลวงปู่แหวนนางพญาปี 16 300 หลวงปู่แหวนรุ่นกีบบัว เนื้อผงปี 17 300 หลวงปู่แหวนปี 17นะ
จากการสอบถามแม่ชีที่ดูแลกุฏิ
พระ
ได้รับคำบอกเล่า
ลีลาทุ่งเศรษฐี
ว่าวิญญาณของแม่ชีบุญเรือนเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ในวัด
500บาท
เนื่องจากมีความเมตตาสงสารผู้คนที่เจ็บป่วยแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธ
นี่ รุ่นรางปืนปี 17 500
ทุกวันจะมีประชาชนมาขอน้ำมนต์ของท่านไปดื่ม
อันนี้พระกีบบัว
หลายคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ
หลวงปู่แหวนนะ วัดดอยแม่ปัง
แม่ชีบอกว่าคุณแม่บุญเรือนเคยมาปรากฏร่างให้เห็น
เนื้อตะกั่วชุบทอง ปี17 500
เหมือนกับจะบอกกับทุกๆคนว่าแม่ยังไม่ได้ไปไหนแม่ยังอยู่กับลูกๆตลอดเวลา
นี่เป็นสมเด็จนะสมเด็จปี 17 พิมพ์นิยม500 บาท
เดี๋ยวพักสักครู่แล้วผมจะเล่าประวัติแม่ชีบุญเรือนโตบุญเติมแม่ชีโพธิสัตว์ซึ่งทุกวันนี้ยังมีบารมีธรรมเป็นที่ปรากฏแก่สายตาลูกหลานสืบเนื่องมาไม่ขาดสายครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ
หลวงปู่แหวนนะด้านบน 500 เหมือนกันนะครับ โอ้ ปี 27 หลวงปู่แหวนกองทัพไทยปี 20 300 หลวงปู่แหวนปีสร้าง
ความน่ามหัศจรรย์ของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมเนี่ย
โบสถ์ ปี 20 300
อยู่ที่ว่าเมื่อตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ยังไม่ดังมากเท่ากับเมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้ว
อันนี้ พระเครื่องกรุวัดสัมพันธวงศ์นะบรรจุที่ฐานพระประธาน
ปรากฏว่ารูปหล่อของคุณแม่บุญเรือนซึ่งประดิษฐานอยู่บนศาลา
ในพระอุโบสถปี 39นะครับ พบเมื่อคราว
ที่วัดอารุวิกสิตาราม
ย้ายพระประธานนะปี
คนที่เคารพนับถือต่างไปกราบบูชา
15นะ 15 เมษายน 15 999 บาท
ไปสวดมนต์ไปอธิษฐาน ขอให้คุณแม่ดลบันดาลสิ่งที่ปรารถนาดลบันดาลให้หายจากโรคภัย เมื่อได้รับสิ่งที่คุณแม่บันดาลให้
นี่สวยๆเลย
สมปรารถนาหรือว่าหายจากโรคภัย คือใช้ยาและน้ำอธิษฐานของคุณแม่บุญเรือนนี่
นี่เป็นหลวงปู่แหวนนะสุจินโน
เขาก็บันทึกกันไว้เป็นหลักฐานเพื่อบูชาคุณแม่ประกาศเกียรติคุณ
นะครับ เป็นแบบยืนนะ
ความมีอภินิหารศักดิ์สิทธิ์ให้ผู้คนได้เห็นประจักษ์แต่ละวันจะมีคนไปขอรับการรักษาโรค
เท่าไหร่อ่ะ บูชา
จากรูปปั้นของคุณแม่บุญเรือนจำนวนไม่ใช่น้อย
10,999นะ
โดยจะนำสิ่งของไปอธิษฐานให้เป็นยารักษาโรค
ปิดทอง 14,999
ซึ่งประกอบไปด้วยปูนแดงไพลเกลือพริกไทยสาคู แล้วก็น้ำอธิษฐานสิ่งของดังกล่าวจะแยกวิธีใช้เอาไว้ให้
อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป นะครับ
ปูนแดงแล้วก็ไพลนี่
นะ วัดสัมพันธวงศ์
ใช้ ทาแก้โรคต่างๆทั้งที่เป็นภายนอกภายในทาบาดแผลต่างๆทาแก้ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกอะไรอย่างนี้
บูชาองค์ละ 9,999 นะถ้าปิดทองเนี่ย 14,999 นะครับ อันนี้ 5,999 พระพุทโธคังขนาดหน้าตัก
ส่วนสาคูก็นำไปประกอบเป็นอาหารเช่นสาคูเปียกไปรับประทานแก้โรคโลหิตจางโรคอ่อนเพลียไม่มีแรง
6.6 นิ้ว 4,999 นะครับเนื้อทองเหลือง
เกลือก็เอาไปประกอบอาหารแก้โรคที่เป็นภายในร่างกาย
ทองเหลืองลมดำนะ 4,999 ถ้าเป็น
พริกไทยก็
ทองเหลืองแบบนี้นะ 5,999 ขนาดใหญ่ก็มี
ไปประกอบอาหารบำรุงสมอง บำรุงสติปัญญา ที่สำคัญที่สุดของการรักษาโรคก็คือน้ำอธิษฐานที่คุณแม่บุญเรือนอธิษฐานให้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไว้ นำไปประกอบสิ่งของที่ใช้รักษาโรคที่ว่านั้น
อันนี้ขนาดหน้าตัก 9 นิ้วนะบูชาองค์ละ
มีผู้บันทึกเอาไว้ในสมุดบันทึกภายในศาลาเป็นจำนวนมาก
14,999 ปิดทอง 19,999
หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคุณอุไรสมิตานนท์จันทร์ที่ 7 กันยายน ปี 2507 ก่อนเวลา 11 นาฬิกาคุณแม่ก็พูดจากับลูกหลานแล้วก็สานุศิษย์ได้ตามปกติ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียมากและไม่รับประทานอาหารเลย ครั้นถึงเวลา 11:20 น.คุณแม่ก็หยุดหายใจสนิทด้วยอาการสงบซึ่งตรงกับเวลาที่ท่านได้สั่งให้หยุดนาฬิกาไว้พอดี คุณแม่บุญเรือนวายชนที่บ้านพระโขนงมีสานุศิษย์ของท่านทั่วสารทิศหลั่งไหลไปแสดงความเคารพและ 5 ตุลาคมปี
สำหรับวันนี้ก็เช่ามานะแบ่งปัน FC นะครับ
แม่ท่านเปลี่ยน
ก็เป็นชุดของขวัญนะครับ 1 ชุดด้วยกันนะ ที่ FC ท่านได้ฝากเช่ามานะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่วัด นะสัมพันธวงศ์นะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมที่พาทุกท่านมารับชมกัน เดี๋ยว เราเนี่ยพาชมบรรยากาศนะบริเวณในวัดกัน นะที่ เราได้พา ทุกท่านมาชมนะ นี่ ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ มีหมูเด้งด้วย นี่นะบรรยากาศ บริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชมกันนะ ด้านในนี้ ถอดรองเท้า รูปเหมือนคุณแม่บุญเรือนนะ นี่ ก็เป็นบรรยากาศนะ ที่วัดสัมพันธวงศ์ที่เราได้พาทุกท่านมารับชมกันนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามกัน มานะครับผมจนจบคลิป นี่แหละ วัดสัมพันธวงศ์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ